กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ตัวพี่เล่นอะไรกันอยู่อะผมว่าถ้าผมช่วยป่ะ
รอเล่นธนาคารใหญ่อยู่ครบละ
จอน จอนครับ เอาคุณวาโลไหม เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะเนี่ย ชิว
สี่แล้ว
ฮะเออต้องเล่น แล้วตอนเนี้ย เอ้าก็หน้ายังบวมอยู่เนาะ ก็หน้ามันยังบวมอยู่ ก็บวมนานๆ
โอ้โห50 40
บวมสักครึ่งเดือนหรือ แต่น่าจะไปแล้ววันพุธ มังกรแดง
ไม่จำได้
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดโม่ไปรอแล้วหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ไม่เอาเดโมไม่เอาเดโมสวย ใครก็ได้ไม่ใช่เดโม
เจอใครอ่ะ
สีดำเหรอ
กูบอกให้อันเนี้ยโหดกว่าเดโมอีกไอ้เหี้ย
ดีๆนะ
กูบอกให้อันเนี้ยโหด
วิ่งตามมันนี่วิ่งขึ้นมาเนี่ยมานี่วิ่งตามมันตามลงขึ้นมา
กูบอกให้อันเนี้ยโหดกว่าเดโมอีก กูบอกให้
เฮ้ยตีแล้วอย่าแยกสองไฟ
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตัน
พี่เลี้ยวพี่เลี้ยวพี่เลี้ยวถีบหน่อยพี่เลี้ยว
มึง มา ทำไมมึงชอบมาวะไอ้ตั้มเนี่ย คนเขาคุยกันอย่างดีว่าจะถีบไว้กันเนี่ย
ตาย
เข้ามาออกมา
แค่ข้างในเดี๋ยวแค่ข้างในเดี๋ยวแค่ข้างใน
ข้างใน
มีดเข้าไปเลยมีดเข้าไปเลย
ชุบเลยชุบเลย
มันชอบเข้ามาแทรกกลางระหว่างเรานะ
หมดใช่ป่ะไม่ตกไม่ที่ตกแมปใช่ป่ะ
ไม่รู้แหละชุบไปแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม Welcome back.
วอร์ดิผมเข้าวอร์ดิ
เฮ้ยตัวพี่นายลำหรือเป็นอะไรปะ
อะไรนะ
ออกกำลังกายเหรอ่ะ
อืมช่วงนี้แบบไอ้นี่อะดิผมฟิตปังอะดิ
ตัวถือไม้ข้างเดียวแล้วก็ห้อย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  ใช่เหรอ ช่วยหน่อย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 
ตายไปเนี่ย
เล่นข้างหน้าเลยเดี๋ยว
เพื่อนตาย
ผมเปลี่ยนมีดนะผมเปลี่ยนมีดนะผมเปลี่ยนมีดนะเปลี่ยนมีดนะ
เปลี่ยนมีดนะ
สวย
เราตายเยอะนะเราตายเยอะนะ
เคสดึงมาเล่นโซนเพื่อนชุบดิเฮ้ยเคสดึงมาเล่นโซนเพื่อนชุบดิดึงมาเล่น
เป็นชุบด้วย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 
จับอะไรกำวงจับอะไรกำวงจับอะไร
เฮ้ยผมตายผมตาย
เฮ้ยดึงมาเล่นโซนเพื่อนชุบดึงเล่นธนาคารนะหน้าธนาคารนะเคสดึงหน้าเล่นหน้าธนาคารนะตรงโซนเพื่อนชุบนะฟังเสียงกูโซนเพื่อนชุบนะตรงโซนเพื่อนชุบ อย่าตายเพิ่มอย่าตายเพิ่ม
เกะกะเฮ้ย
ปิดมีดดิปิดมีดเล่นดิ ใจเย็นพี่
แทนตายนะช่วยแทนดิ
พี่แทนอยู่พี่แทนอยู่ เฮ้ยพี่นายตายพี่นายตายเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนพี่ตามน้องเล่นก่อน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 
กลายเป็นแพ้นะ จังหวะเมื่อกี้หน้าดันออกไปเล่นจัด
กูได้
แทนมาพี่นายแทน
หัวโต
ไม่
พี่ผลได้ปะ
มองเพื่อนกันหน่อยดิ
เฮ้ยอย่ายังเล่นดิ
เย็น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 
เงินที่ตะกด
พอ reset หมดเลยได้ไงวะ
ตาย
ตายตาย
ตายพี่ตาย พี่ยัดก็เลยสองคน
จับมา
ไป
จับมาไปให้แก้
ไกลๆเห็นไกลๆบ้างไกลๆบ้าง
ยัด
ยัดเลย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 
จับจับใหญ่วิ่งใหญ่วิ่งจับจับ
เขาชุบบนตัวนึงนะ
ตายตาย
ตายตายอยู่นะ
เอาไว้ตรงนั้นเหลือตัวเล่นเหลือตัวเล่น
แค่ตรงนั้นแล้ว
โซนไว้โซนไว้ด้วยโซนไว้ด้วย
ตามรอก่อนมานี่มานี่ก่อนไอ้เทค
อะไรชุบได้ชุบได้
ลำลมไม่เคยติดเลยวะ สงสัยมันต้องชิดตัวแบบมันต้องชิดตัวกว่านี้ปะ
พี่เรื่องงัดเลยป่ะพี่งัดป่ะ
เดี๋ยวกูงานเอง
แทนขับไปพี่หน่อยแทน
พี่ล็อกหรือว่าอะไร
ในที่สุด
พี่ได้ล็อก
ในที่สุด ใน
บอกเลย
ที่สุด
จริงเลยว่ะพี่ถ้าผมถีบใครก็ยืนอ่ะถีบยืนใช่ปุ๊บแทงมันหลบไม่ได้เลยผมน่าจะหน่วง
เฮียเล่นมีดดีกว่าไอ้สัตว์ไม้ตีไม่ตายหรอก
ไอ้เหี้ยมันตีไม่ได้
ไม้ไม่ออกเลยพี่เล่นแต่มีดอะเมื่อกี้
ไปไหนไหนพี่โตไปไหนเนี่ย
แม่งแทงเหมือนแบบแทงหลบไม่ได้ของแท้แทงยังไงก็ไม่ได้อะ
ในที่สุด
เดี๋ยวนะไอเลมึงจะบอกกูนะ
แก๊งเรามาเล่นซ่อมไฟอยู่คนนึง
พี่มาช่วยผมดิ
ซ่อมไฟมาเล่นซ่อมไฟช่วยหน่อยดิตรงข้างเลยนะ
กูไผ่ดิมากูไผ่
เพื่อนเราเล่นอยู่อะ ไอ้เหี้ย
ไปด้วย
คนนึงนะมามันได้กี่คนอ่ะ
ไหนเขาบอกได้ไหนเขาบอกได้เงินแดงเยอะไงวะอันนี้คือกูซวยใช่ไหม
ผมไม่รู้
อันนี้คือกู
ต้องหาร้าน
อันนี้คือกูซวยถูกอันนี้คือซวยถูกไหมได้แค่170,000เนี่ย
มันปั๊มคติไปละ
มังกรแดงไอเนี่ยมังกรแดงเขามีลี่อ่ะพวกพี่จะแบ่งเป็นหลายตีปะหรือว่าเอาแค่นี้
อย่างอันนี้อย่างซวย
ไอ้เฮียตีเดียวยังไม่ครบเลยพวกกูอ่ะ
ผมไปหาร้านที่มันน้อยๆเล่นนะ
ไม่ผมว่าเนี่ยผมว่าเนี่ยคือซวยเว้ย
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ